จิ้มหนึ่งอย่างด้วยความรุนแรงหรือความทะนุถนอมได้ในตัววอค่ะ คุณจะเลือกจิ้มอะไรคะ ดีดเลยเหรอดีด
ดีดเลยเหรอ
เปลี่ยนเป็นดีดเปลี่ยนเป็นดีดแทนด้วย
มะกอกเลยเหรอได้นะไม่ติดนะ และเขาเลือกเป็นการดีด
ดีดตรงไหน
ดีด
ดีดขาเก่งรอด้วย
เก่งดีเจ็บนิ้วนะอืม
โอ้ย ไม่เจ็บหน้าอย่างนี้คือไม่เจ็บรู้เลยเพราะเขามีกล้ามเนื้อเขาเล่นฟิตเนสมาตลอด
คือง้างเหมือนจะไอเนี้ย ง้างแบบจะให้ขากูขาดให้ได้อะ
ง้างเหมือนคนเกลียดกันอ่ะง้างเหมือนคนเกลียดกันอ่ะ
เหมือนจะ ทำให้ขาขาดได้แต่ดีดไป
เออ
เอ้า
เบาๆชิวๆเขารักไงอากาศมัน happy เนาะ
อืม อากาศดีนะอากาศดี
ช่วงนี้ก็โอเค
เนี่ยผมรู้สึกผ่อนคลายอยู่ตอนนี้
ผ่อนคลายขึ้นใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้มีอะไรใน feel อย่างนี้หรอก
อืม
ไปเที่ยวทะเลว่าจะได้ไปทะเลมาป่ะ
โอ้ย
เก่งตัวแต่ทุบขา
โอ้ย
อยากให้เห็นหน้าเมื่อกี้อยากให้เห็นนะทุบหัวเข่าแต่หน้าเขาสั่นค่ะพูดแค่นี้ค่ะทุบหัวเข่าแต่หน้าเขาสั่นนะดิฉันงงมากนะครับคุณขา นี่
นวด
โอ้ย
นวดเลย
แล้วนวดเลยเริ่มนวดพอรอบแรกคุณทำไมคุณก็ดีดมะกอกกับหัวเข่าเขาค่ะวนกันอยู่แค่นี้นะครับ
นวดเลย
ครับ
คุณขา
เห็นว่าจะใช้งานขาต่อ
อ่ะตอนนี้นะแฟนคลับหลายคนบอกว่าเริ่มมีการแบบว่าดึงเชิงก่อนตอบแล้วหนึ่งขำมากนะคะ
ไอ้เหี้ยเจ็บจริงมั้ย เจ็บจริง
จ้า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 
ขำมาก
โดนเอ็นพอดี
โดน
โดนเอ็น
เอ็น เขารักไงเขาก็เลยบอกว่าอยากทำร้ายร่างกาย